กราบสวัสดีครับนาแต่กราบสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับนาแต่โอ้ย
โอ้เพิ่นกะ โอ้โถงเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ ประตูพระเทืองคืออลังการแต่ละประตู
ไม่แต่ประตูนี่ก็ไม่ราคาถือเด้อนี่บานหนึ่งเอาดีตัวประตูคู่เนี่ยนี่หลักหมื่นบ่ได้ครับท่านผู้ชมนี่
ครับ จักหมื่นล่ะนาแต่
ประตูนี่สองหมื่นที่บ้านละหมื่นนี่
นั่น ว่าอยู่พอเที่ยงว่าอยู่เพราะว่าประตูเขาเป็นไล่แนวนี้เป็นคู่นี่มันจะแพงพอเคยถามอยู่โอ้บ่เป็นธรรมดาครับท่านผู้ชมเนาะก็แสดงว่าเพิ่นก็มีโชคมีลาภอยู่เรื่อยๆเนาะ
โอ้ถือถือเหล็กจนได้เห็นเฮือนใหม่เลย
แม่น
แม่นถือถือเลขจนได้เฮ็ดแท่น
ถือเหล็กจนได้เฮือนหลังบักใหญ่อะ
ครับแม่นอยู่แม่นอยู่
ป่าซื้อปลาแตเนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
แต่
ปลาแตนะคะ
ลุงพลไปไสนอครับ
โอ้ปลาแต
ลุงพลมาอยู่
โอ้
โอ้ลุงพ่อบ่อยู่ลุงพ่อบ่อยู่
ยลุงพลมาอยู่ ครับ
ว่าแอมยิงหมกก็พอเที่ยงงงอยู่
นะครับเนาะ ครับผม
ถือเหล็กหลายๆนะคะจนได้เห็นเฮือนใหม่นะคะท่านผู้ชม
อันนี้ ปะแต่อำเภอตาลสุมเนาะพอเที่ยงเนาะ
แม่น
บ่แม่นอุดรได้เนาะครับเนาะ
บ่แม่นบ่แม่นสกลนครบ่แม่นมุกดาหารครับ
ครับ
งวดนี้ฝันแล้วบ่ครับนาแต่
ฝันอยู่ฝันว่าอันเอื้อยมาบอกผู้เพิ่นตายนั่น
โอ้เพิ่นมาว่าจังไดแน่เนาะเว้าสู่ เอฟ ซี ฟังแหน่
เพิ่นผ่านมาเพิ่นก็ได้เอิ้นใส่
อืม
ว่าอันซื้อเอาเด้อเลขงวดนี้เพิ่นว่า
ผ่านมาทางวัดน่ะบ่
ผ่านมาแถวทางหน้าบ้านนี่ล่ะ
บ้านหลังใหม่นี่
เอาเอาบ้านบ้านเพิ่นอยู่ไสซั่นบ้านเพิ่น
บ้านเพิ่นอยู่ในบ้านนาถมเหนือพุ่น้
โอ
ผ่านมาแถวหน้าแถวมาเฮือนนี่นะมาเฮือนหลังใหม่นี่
มามาเฮือนหลังใหม่นี่บ่ครับ
มาเฮือนหลังใหม่นี่นะ
โอ้
ผ่านมาว่าอันซื้อได้เด้อเด็กนั่นเพิ่นว่า
อืม
บ้านก็เลยถามว่าซื้อตัวไหนล่ะอันซื้อยามใดก็มีแต่ถุยกับถุย
<laughs>
บ่ถุยดอกงัวเด้มันซื้อตัวไหนล่ะถามนี่เจ็ดหกเพิ่นว่า
โอ้เจ็ดหก
เจ็ดหก
โอ้เลขพี่เลขน้องครับท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดหกหกเจ็ดเสือโลดเพิ่นว่า
เจ็ดหกหกเจ็ดเด้อครับท่านผู้ชมผ่านมาบ้านเลขที่หรือผ่านเสียดหรือผ่านเข้ามาในเฮือน
ผ่านมาแถวหน้าบ้านนี่ล่ะ
บ้านหมองแถวแถวยืนนี่บ่
อืม
บ้านแถวอยู่นี่แถวยืนอยู่นี่นะเพิ่น้ผ่านมา
ครับ โอ ครับครับครับ
สงสัยต้องถามบ้านเลขที่ป้าแตแล้ว
สงสัยแล้วนะครับแอดไม่ได้
<laughs> ไอ้มินไอ้สงสัยว่าเลขที่ล่ะครับท่านผู้ชม
บ้าน บ้านเลขที่ตัวนี้ก็แปดสิบแปด
แปดสิบแปด
อ่าแปดสิบแปด
ว้าย
แปดแปดเนาะครับเนาะ
แปดสิบแปดหมู่สี่
โอ
แปด้สิบแปดหมู่สี่
แม่น
ครับอายุผู้ตายล่ะครับ
อายุผู้ตายแล้วเลยเมื่อเราตายหกสิบสามหกสิบบ้านนี้เราก็สิหกสิบห้าได้ขั้นปีนี่
โอ
บอก
เพราะ
้
เอาอายุ
ว่าเพราะว่าสองปีแล้วเราตายมานี่
บอกอายุแล้วตอนเราเสียนั่นละ
อายุเราเสียหกสิบสาม
ครับหกสิบสามปีเนาะเพิ่นเสียอยู่หกสิบสามเนาะอืมที่เพิ่นถามน่ะแต่นี่เพิ่นถามเพิ่นถามอยู่ช่วงใดครับอยู่อยู่แถววัดแถวบ้านบ่
สิบสาม
บ่บ่ถามอยู่แถวหน้านี่นะ
แถวหน้านี่โอ้แสดงว่าเพิ่นต้องมาดูที่แถวนี้เนาะ
ถามอยู่น้ำหน้า เพราะว่า มันพระเตสวงมางเฮือนใหม่มานี่อยู่ในบ้านก็ฝันเห็นเพิ่นอยู่เรื่อย
โอ้
คนฝันเห็นเพิ่นอยู่เรื่อยผู้นั้นผู้นี้ฝันฝันว่าเพิ่นมาไร่มานามาแถวนี้ล่ะเพิ่นมาเบิ่งมา
อืม เพิ่น
แยงบ่บ่
เพิ่นก็ยังผูกพันอยู่เนาะ
เพิ่นดี
ยังผูกพันน้ำไร่น้ำสวนอยู่
เพิ่น
ตั้งตั้งแต่เพิ่นมาหาป้าแตนี่เพิ่นมาจักงวดได้ล่ะคะ
เพิ่นมาแล้วสองเทื่อแล้วเด้
โอ้สองเทื่อสองงวดเนาะค่ะเนาะ
แม่น
แต่ว่าชุดนั้นมันเฉียดเนาะชุดนั้นมันเฉียดเพราะว่าชุดนี้บ่เฉียดดอก
มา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 หันนี่ก็ฝันอยู่ได้ซื้อมันซื้อซื้อสามสามบางหันนี่
โอ้
สามสาม
สามสามบ้าน
ออกสามศูนย์เนาะ
หลานหลานบอกก็บ่ได้ซื้อ
โอ้ครับ
บักน้อยๆมันบอกอยู่วัดนี่ว่าบักหลาเลขตัวใดแปดมันว่า
แปด
แปดหยังจูนมันว่าบ่ได้ซื้อนำมัน
โอ้โอ้ยเสียดายเนาะ
ครับครับ
ไม่ออกนั่งนำกันเนี่ยว่าโอ้ยบักนี้บอกเลขว่าซั่นบักหลาเอาตัวใดแปดมันว่าแปดจูนมันว่ามันบอกอยู่วัดบ่ได้บ่ได้ซื้อนำมัน
เออว่าเสียเล็กน้อยเนาะ เออ
ครับบอกแปดศูนย์แปดศูนย์เนาะครับเนาะ
แปดบอกแปดศูนย์ว่าซั่น
แล้วก็งวดนี้สามตัวมีบ่ครับอันนาแต่
งวดนี้สามโตก็ว่าแปดหกเจ็ดแหล้วงวดนี้
แปดหกเจ็ด
โอ
แม่น
โอ้
เอาแปด้มาใส่เนาะพอเที่ยงเนาะ
แปดหกเจ็ด
แม่น มันก็ง่ายครับท่านผู้ชมง่ายเพราะว่าเลขมันก็เป็นเลขบนเลขล่างนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะหกเจ็ดก็ได้เป็นทั้งบนทั้งล่าง
กลับ กลับบ่โลดเอาหกเจ็ดเจ็ดหกก็ได้ทั้งบนทั้งล่างบาดนี้ก็สามตัวก็แปดหกเจ็ดไปซั่น
อืมไป เอาไปแล้วเขาต้องกลับคือว่าล่ะครับท่านผู้ชมขึ้นแต่ละว่าล่ะครับไปแล้วต้องกลับหกเจ็ดเจ็ดหกแต่ว่าสามตัวเพิ่นให้แปดเจ็ดหกอืมเพิ่นเสียไปแล้วสองปีวันซะ
ก็เสียไปสองปีแล้ว
โอ้
เสียพ.ศ.
เนาะ
หกสาม
แต่ว่าหน้าหน้าเพิ่นก็เป็นเป็นอยู่ใกล้กันนี่บ่ครับของน้าแต่
ก็เป็นเอื้อยน้องกัน
โอ้
ก็นาแปลงเดียวกันดินนำกัน
โอ้ก็ย้อนเพิ่นก็ผูกพันเนาะเพิ่นถึงว่ามามาให้มาหน้าอยู่เรื่อยเนาะ
ดินก็นำกัน แม่น
ครับ
มามาหาเบิ่งที่เบิ่งเบิ่งน้องเบิ่งนุ่งจั่งซี้เนาะ
แม่นเพราะว่า แม่นคนหลายคนแม่นอีหลีเสียชีวิตไปแล้วก็ยังผูกพันอยู่กับสิ่งปลูกสร้างจังซี่นะเพิ่นก็กลับมาเบิ่ง
เพิ่นก็ เพิ่นมาเลาะเบิ่งเรือนใหม่บ่
โอ้แม่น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 
ครับครับ
เนาะเลาะเบิ่งเรือนใหม่ในบ้านก็ใหม่ทุ่งนาก็ใหม่ มาเลาะ
เอ อมาเบิ่งเฮือนใหม่น้องนุ่งเนาะ
เบิ่งเรือนเรือนเรือนหลายหลัง
เอ
ในบ้านก็เฮ็ดใหม่ทุ่งนาก็เฮ็ดใหม่
อ
โอ
เพิ่นมาเลาะเบิ่ง้นะ
บ่ธรรมดาตัวนี้
มาเลาะให้โชคให้ลาภไปจั่งแหล้วจ้ะเพิ่น
อืมบ่ธรรมดาอยู่ในบ้านก็เฮ็ดอีกบ่ครับนี่
เฮ็ดอีก
อ่าตัวตัวนี้อยู่อยู่สวนเนาะครับเนาะ
อยู่ในบ้านก็แล้วแล้วยังแต่ปูกระเบื้อง้
โอ ทางข้างนี่ก็ปลูกพริกตัวนี้
กับใส่ประตู
เป็นบักพริกเพิ่นเด้อครับปลาบักพริกเพิ่น
งวด งวดว่างหั้นที่พี่สาวป้าเพิ่นมาเพิ่นเพิ่นก็มาฮ้องบอกจั่งซี้บ่คะ
แม่น
ย่างมาหามาบอกตัวเลข
แม่นอยู่
อืมแต่ว่าเฉียดไปเนาะเฉียดไปเพิ่นให้เพิ่นบอกเป็นสามสาม
เพิ่นเพิ่นบอกสามตัวเดียว
โอ้สามตัวเดียว
โอ
ก็เลยใส่สามสามซะบ่ได้ใส่
้
ครับ
เป็นหยัง
ครับครับ
คือเป็นหยังว่าคนเสียชีวิตเป็นหยังคือบ่ว่าศูนย์
บ้าน บ้านเรียนทั้ง
ฮะ
ร้านน่ะว่าแปดจูนมันว่า
ว่าคนเสียชีวิต คนเสียชีวิตตามจริงก็ต้องเป็นศูนย์นั่นตัว
โอ๊ย ก็ก็คิดอยู่ว่าสิเอาศูนย์ใส่บ่ข้อยไปใส่สามสาม
โอ้ยแทนที่จะเอาศูนย์ใส่เนาะ
หนูหนูฟังป้าแตเว้าตั้งแต่แรกหนูก็คิดว่าเอ๊ะเพิ่นคันเพิ่นให้สามเขา
คนตายก็เป็นศูนย์เนาะ
แม่น
คันแม่นหนูตีเขาหนูก็จะตีศูนย์เขาว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นเสียชีวิตมาบอกเนาะ
ที่ศูนย์นะเนาะคนเสียชีวิตเนาะ แม่นคันเฮาได้มางวดก่อนนี่ถือคักนะแต่นี่ได้ได้เต็มเต็มเลย
<laughs> สาม ก็ได้ใส่สามสามซะบ่ได้ใส่สามบักนี้มันบอกอยู่นะแปดศูนย์มันว่าบ่ได้ซื้อ
อ๋อ นั่นเข้าทั้งบนทั้งล่างครับท่านผู้ชมเนาะ
เพราะเด็กน้อยมันบอกเนาะบ่ได้ซื้อน้ำมัน
คันแม่นเอาเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างลูกหลานก็บอกแปดศูนย์
บอกไม่ออกอยู่วัดว่าอุ๊ยมันออกมันมันบอกเลขว่าซั่นผมไปออกอยู่วัดว่า
ครับ
มันบ่ได้ซื้อน้ำมันจักคน
เออ
โอ้บ่เชื่อมันนี่ดอกว่าเด็กน้อย
เออก็บ่เชื่อเด้ว่ามันเว้าไปซื่อๆนี่ติก็เลยบ่ซื้อ
บ่เด็กหน่อยเขาบอกเองนี่สำคัญอยู่ได้เอาอีหลี
มันย่างมาว่าแปดมันว่า
ครับ
<laughs> หัวขวัญมันอยู่วัดแปดมันไม่ใช่ของลาแปดมันว่า
เออ
ของลาบอกเลขแม่บอกแปดหยังแปดจูนมันว่า
เออสำคัญเนาะเอองวดนี้เพิ่นบอกหรือว่างวดนี้
บ่บ่ได้ถามหัวบ่ได้ถาม
เอ่อ
<laughs> หัวน่ะบ่ได้ถามเว้าเอง
เออ
ย่างมาก็เว้าเองเบ้อ
คงคงต้องทายเพิ่นเว้าเองอะนะ
เพิ่นเว้าเองเพิ่น
จะว่าว่านะจะว่าถามว่าเพิ่นเพิ่นบอกหรือยังงวดนี้
เพิ่นเว้าเองยามเพิ่นเว้าเองเพิ่น
หาเพิ่นลงปากเว้าอีก เพราะว่าจะเป็นจังซี่ล่ะคันลงปากเว้าเองเนี่ยมักจะสำคัญอีหลีเล็กน้อย
เพิ่นเว้าอยู่วัดนะเว้าเอง
อืม
อันมื้อมื้อที่ว่าเพิ่นเว้านี่เพิ่นเว้าใกล้ๆเลขออกบ่คะหรือ
เออเว้าไกลบางเลขสิออกคันติบ่ได้ซื้อนำ
โอ้เนาะ
บางวันที่หยังมันออกมันมันมันออกวันที่อันหนึ่งแม่นบ่ล่ะ
เนี่ยต้องได้ไปติดตามแน่เนาะพอเทืองเนาะ
เออนักเทื่ออาจจะได้มาติดตามอีกได้นี่
มันมันเว้าว่าวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าที่ไปจังหันมันก็เว้าให้เว้าเองมันโดดบ่ได้
โอ
ก็ใกล้เข้ามา
้
เออก็พอก็พาสนใจซื้ออยู่
ใกล้มื้อออก
เอาบาดนี้ตัวเลขย้ำอีกเบิ่งมันตัวใดก็ลืมแล้วว่าลืมเร็วเลย
แปดหกเจ็ดสามตัว
โอ้แปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ดแปดหกเจ็ด
ให้ตัดเอาเอง
คันสองตัวก็ซื้อหกเจ็ดเจ็ดหกนี่
ครับ
อื
นะ
โอ
สองตัว้ก็ดี
ม
เจ็ดหกหกเจ็ดกับบ้านเลขที่เนาะครับเนาะ
ไปที่แปดสิบแปด
บ้านเลขที่แปดสิบแปด
แปดสิบแปดเป็นแปดสองได้เด้อเป็นสองแปดได้เด้อเพราะว่าแปดสองตัวนี้
อายุผู้ตายแล้วก็ผู้เทือง
อายุผู้ตายหกสิบสาม
หกสิบสามตอนเพิ่นตายนั่น
หกสิบสามปี
หกสามสามหก
นะคะ ก็ลองนำไปพิจารณากันดูเนาะว่าจะเป็นบ้านเลขที่นะคะบ้านเลขที่อายุพี่สาวป่านะคะ
คัน
แล้วก็ตัวเลขที่เพิ่น
เอาครับท่านผู้ชมเนาะพอเที่ยงกันสรุปตัวเลขให้พี่น้องให้ฟังกันครับผมของนาแต่นี่ถือว่าเป็นเลขที่แม่นได้ครับท่านผู้ชมเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่เพราะว่าจะเป็นพี่สาวมาบอกสามตัวเดียวถ้าเป็นคนอื่นเขาจะเขาก็ต้องนึกว่าคนตายก็ต้องเป็นศูนย์ต้องสามศูนย์เนาะอย่างหลานหน่อยคือกันครับบอกวันที่ยี่สิบเก้าว่าสั่นบอกแปดศูนย์โอ้ยเขาทั้งหมดทั้งรางถือว่าเป็นคนที่มีโชคมีดวงอยู่ดีนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีแนวติดขัดอยู่ดีน้อยเนาะครับเนาะเขาก็เลยบ่โชคดวงเขาก็เลยพอได้เข้ามากับบ่แน่ครับงวดนี้อาจจะเข้ามาสามตัวตรงๆก็ได้นะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพี่สาวนะนะแต่เพิ่นว่าบอกอยู่แล้วครับก็คือเจ็ดหก
ใส่บ่ล่ะ ซื้อ
เจ็ดหกหรือหกเจ็ดก็เหรอ
หกเจ็ด
หกเจ็ดเนาะหกเจ็ดเจ็ดหกก็ตัวเดียวกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเข้าไปแล้วเขาต้องกลับนํแต่ว่าไผมักสามตัวนะแต่เพิ่นก็เอาให้แปดใส่ให้ครับเป็นหลักร้อยก็คือแปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ดนะครับก็ลองไปพิจารณาเบิ่งเอาเองครับท่านผู้ชม อย่างอายุของพี่สาวของนาแต่กับหกสิบสามครับผมบ้านเลขที่กับแปดแปดบ่หลายครับผมเนาะเอา สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมมาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อที่ขาดบ่ได้ก็ขอขอบคุณอาแต่ครับผม
สวัสดีค่ะ
ที่ให้ความฝันดีๆตัวเล็กได้ไปฝากท่านผู้ชมแฟนช่องเนาะครับเนาะคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับผมเบิ่งภาพบรรยากาศครับโอ้ยมันเย็นดีครับเงินเพิ่นโล่งโล่งไปละครับมันหมานสุขสุขคนครับผม